สวัสดีครับ อยู่กับผมน้องแดงครับ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่ในรายการภาษาอังกฤษวันละนิดจิตแจ่มใสครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคำว่า give up surrender สองคำนี้เป็น verb แปลว่า ยอมแพ้หรือเลิกทำ ยกตัวอย่างเช่น ภูมิ don't give up อย่ายอมแพ้ เย้ คลิปนี้ได้ความรู้ไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ไม่ก็กดกด dislike ช่องนี้ไปเลยครับ
ไม่ได้ ต้องกด subscribe ช่องนี้ไว้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีสปอนเซอร์ด้วย สปอนเซอร์ก็คือนี่ fish oil นั่นเองครับ fish oil ห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ ราคา สองร้อย บาทนั่นเองนะคะบำรุงสมองเพิ่มการจดจำป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ถือไว้พี่หน่อย ถือถือถือ อ่ะ แล้วก็ fish oil นะคะตีคู่จิ้นก็คือคู่กับตัวบำรุงสายตาคือ แอล ซี วี Kids นั่นเองนะคะ แอล ซี วี Junior นะคะ คู่นี้ก็จะ สามร้อยแปดสิบ บาทส่งฟรี หรือไม่ก็เสริมภูมิคุ้มกันอ่ะ เปลี่ยน แอล ซี วี มานะคะ ก็เป็นตัวบำรุงสมองเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ คู่กับเบต้ากูคิสนั่นเองนะคะ สามร้อยแปดสิบ บาทส่งฟรีเช่นเดียวกัน แล้วก็มีเพิ่มส่วนสูงบำรุงสมองเพิ่มส่วนสูงนะคะ ก็จะคู่กับแคนซีนนั่นเองนะ มิลแคนซีนก็คือ สามร้อยแปดสิบ บาทส่งฟรีเหมือนกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็บำรุงสมอง double ไปเลยนี่นะคะบำรุงสมองคู่กับบำรุงสมองก็คือ สามร้อยแปดสิบ บาทส่งฟรีเหมือนกัน ถ้าใครอยากเรียนพิเศษภาษาอังกฤษที่ต้าสามารถติดต่อได้ที่ไหนเอ่ย
ได้ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ
เอออ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย see you บ๊ายบายเร็ว
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย see you.